ครับ สวัสดีครับมื้อนี้แอดมินได้เดินทางมาสร้างครับ มาซองเมืองสร้าง แล้วก็เอารายชื่อ FC ที่ร่วมสร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับเพิ่นถวายเงินมาเนาะเพิ่นคุณรจนาแสงร่วมครับจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะครับเนาะครับคุณวลัยกมลจันเทพาครับสองร้อยบาทครับแอดมินก็เลยขออนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะก็เอามาซองสร้างครับเพิ่นกำลังบูรณะใหม่ครับเพิ่นกำลังสร้างบูรณะใหม่เพิ่นกับเลยโอนเงินมาทำบุญนำฝาก FC มาฝากแอดมินเข้ามาครับก็ขอพูดอะไรครับสำหรับ FC ที่เขามาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเนาะครับเนาะมีหน่อยมีหลายกับว่าไปยังสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดครับแล้วก็ไปเบิ่งแนวทางที่ FC เพิ่นฝันดีอ่าก็เลยขอให้เพิ่นแบ่งปันโชคลาภให้ FC ทั่วโลกครับอ่าเพิ่นฝันเป็นแต่ได้เงินได้ทองคืออย่างนี้เพิ่นว่าอ่าเพิ่นฝันว่าได้เนื้อได้อิหยังผู้เด้เอามาเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นซื้อตัวใดเพิ่นลงทุนตัวใดเนาะเพิ่นจังฝันจังสั่นเนาะอ่าก็ไปรับชมรับฟังการสัมภาษณ์ครับว่าแอดมินก็โทรสัมภาษณ์โทรหาเพิ่นเพิ่นอยู่ข้างไกลครับก็ไปฟังเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นฝันจังใดเป็นจะได้เงินได้ทองบ่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักอยู่เด้ครับเนาะคันฝันจังซี่เลยออกตลอดเพิ่นว่าเอาไปรับชมรับฟังนำกันครับ
สองศูนย์หนึ่งเอาแม่นว่าเออ
โอ้จ้า
ครับผม
ฮัลโหลจ้า
ครับได้ยินบ่
อ๋อได้ยินจ้า
ครับอันนี้มหาเฮงครับ
อ๋อ
อืม
จ้ามาจากไหนจ้า
อ่าเป็นไหนเนาะที่ได้ยินว่าอยู่นี่อยู่อยู่สางครับอยู่สางศักดิ์สิทธิ์
อยู่หน้าบ่อเลยค่ะ
อ๋อ เห็นตัวดีจ้า
อืม
เห็นตัวดีบ่อยู่สั่งน่ะ
ว้ายมันหลายตัวโพดพุ่นแล้ว <laughs> เป็นไงที่ได้ยินว่าฝันดีครับอืม
อ๋อ อันฝันต่องวดพุ่นละจ้าฝันน่ะ
โอ้คือฝันฝันต้องวดเนาะ
จ้า
ครับผมฝันว่าไหนเนาะเป็นแนวทางให้ FC ได้ไปยังอ่าเอออยู่ต่อหน้าอันอัน
การมื้อนั้นก็ถือเลขอยู่ถือได้ยินนะมันอันปู่หั่นล่ะว่าเพิ่นมาสิกใจเห็นหูว่าสี่หกหกสี่หั่นน่ะก็เลยซื้อ
สร้างศักดิ์สิทธิ์
โอ้เพิ่นไปบอกเลยบ่
งวด งวดผ่านมาแม่นบ่ครับ
จ้าก็เลยว่าอั่นสาธุเด้อลูกถือตัวใดก็สร้างลูกอยากเฮ็ดบุญนำลูกอยากเฮ็ดเทียนก่อนกันคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หั้นนะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
นอนแล้วก็เลยไปกราบก็ว่าอั่นปู่หั่นล่ะปู่ทองมาปู่ที่ปะขาวแล้วก็ย่าอั่นตะเคียนอยู่หน้าปู่นั่นล่ะปู่จำนะ
โอ้ครับครับ ครับ
จ้ะ วันนี้ก็นอนมาสิแกล้งก็เลยฝัน
อืม
ฝันนี่แถว่ามานี่มานี่จังซั่นน่ะเลี้ยวขึ้นตั้งฟ้าแล้วเป็นอัน พญานาคแล้วแม่นพญานาคแล้วองค์ใหญ่ใหญ่แต่ดำดำ
โอ้
สีดำดำดำแล้วมานี่มานี่ว่าซั่นเพิ่นละว่าจังซี่แล้วไม่ย่างเข้าไปเลยว่าอยู่สูงโพดอยู่สูงโพดพ่อว่าซั่น
โอ้
ลงมาอีกตัวละว่าลงมาอีกลงมาอีกบ่ได้ยินสิว่าหยังเพิ่นว่าสิเว้าอีหยังสู่ฟังอะนะ
ครับผม
เพิ่นก็ยับลงมาเพิ่นก็ขึ้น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 ลงมาล่ะจ่อหน้าลงมาใส่หน้าล่ะเด้
อืม
อันเพิ่นกำลังสิเว้าอีหยังหั่นล่ะบัดนี้เห็นเสียงโทรศัพท์น้องไผ่เนี่ยมันมันปิ้งมาขอความน่ะนะก็เลยตื่น
ครับผม
จ้าตื่นแล้ว แต่ว่าอันบ้านเลขที่หลังนั้นที่อัน ที่เพิ่นอยู่หั่นน่ะอันนั้นที่พญานาคเพิ่นอยู่หั่น
ครับ
บ้านเลขนั่นนั่นหาที่สามเพิ่นอยู่หั่น
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
โอ้ก็เลยคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นสิเป็นตัวนี้แมันว่าครับ
ก็ก็คือมักอยู่บัดนี้อันกับแอดก็ไปเบิ่งมื้อวานนี่อยู่ไสอันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่นได้อีกก็เห็นในอันฐานเทียนน่ะที่หาสามบ่แม่นบ่
ไปแล้ว
อืม
เอาหมูนั้นเมื่อแล้วบ่
บ่หั่นก็หาเจ็ดแม่นบ่
สุกอยู่
ครับครับผมแมน
สุกสุกสุก
ก็เบิ่ง
ถุงละเศร้า
เรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็เอามาซื้อไว้ก็เลยเพิ่น
หัวแซ่บแซ่บตัว
ซื้อไว้อยู่คืนนอนฝันก็ฝันดีอยู่
ครับผม
สามห้าสิบก็ได้
โอ้เพิ่นก็สิมาให้โชคคือเก่าบ่เนาะหึ
จักสิเป็นจังได
อืม
บ้านเอาถุงเนื้อมาให้สองถุงใหญ่พุ่นล่ะ
โอ้
ว่างได้ก็
ฝันว่าเพิ่นเอาถุงเนื้อมาให้สองถุงใหญ่
โอ้ งวดนี้มันบ่เจ้
ผู้ใดเพิ่นนี่
เมื่อคืน
ปู่นี่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้
ปู่บ่ค่ะเอาเนื้อมาให้
มันมีคนเอาเนื้อมาให้
คนมีคนเอามาให้
โอ้
เนื้อ
จ้า
เนื้อสองถุงเลย
เป็นขวดเพิ่นเฮ็ด
ผู้เฒ่ามากมายก็ไม่เกี่ยว
มาถุงใหญ่
โอ้ เป็นพูดคือสมัยก่อนเฮานี่แมันบ่ครับ
จ้าเฮ็ดเป็นพูดมาแต่ว่า
โอ
ถุงมัน
้
คือฝันเป็นแต่ดีใจเพิ่นเด็กตัวเด็กเพิ่นคือได้ฝัน
หน่วยในปุ๋ยพุ่นนะ
อืม
ถุงถุงยางที่ว่าอยู่ในปุ๋ยที่เอาปุ๋ยใส่หั่นน่ะเป็นซ้ำนั่นน่ะแต่ละถุงน่ะ
โอ้เพิ่นฝันว่าได้เนื้อเนี่ย
เพิ่นเอามาให้
อืม
ฝันเมื่อคืนบ่ค่ะนี่
จ้าเมื่อคืน
โอ้
หลังจากที่ซื้อหวยเลขยังบ่แรงแล้ว
สาธุ
โอ้ อืมบ้านนี้คิดมักตัวใดครับคิดมักตัวใด
อันนี้
คิดว่าคิดว่านี่เอาฮึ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 ลงทุนไว้จังหน่อยไป จังฝันนี่
ลงทุนลงทุนไว้แน่อยู่
ตัวใดครับ
ก็ ห้าหก ห้าเจ็ดสาม
ห้าหก
ค่ะห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าสาม
ห้าสาม
จากมักห้าสามนี่มักมาแต่ใดแล้วห้าเจ็ดนี่ก็มักในใจซะที่แรกแล้ว
ครับ
อืม
เจ็ดนี่มักที่แรกที่แรกก็มาหาเจ็ดก่อนหมู่
ครับผม
คอยมาฝันหาปูล่ะฝันเอาปูมา
อืม
ดำดำตัวแล้วคือดำอันองค์คือดำแท้ เดี๋ยวไปใหญ่ใหญ่ซ้ำเสาไฟฟ้าคนนี้ตัวใหญ่ฮะ
โอ้ ครับผมครับผม
ใหญ่
ตัวนี้ซื้อไว้แล้วก็เลยมาฝันว่า มีคนเอาเนื้อมาให้สองพูด
แม่แต่สองถุง
สองถุงสองพูด
เอาเนื้อ
เอามาให้
เนื้อ
มาให้แม่
สองถุง ตัวก็เลือกเบิ่งถุงใดเนาะมันเนื้อหลายกว่ากันถุงใดมีดูกซอกถุงใดก็มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อเป็น
อืม
ผู้ชาย
มัมเป็นมัมอยู่เนื้อใหม่ๆหอมห่วยอยู่เดี๋ยวเบิ่งน่ะ
ผู้ชายผู้นี้มา
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าผู้ชายติ
เบิ่งถุงใดแบบนั้น
อันผู้เอามาให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
บ่บ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ะ
โอ้มีแต่ว่า
เป็นเป็นผู้มาให้
อืม
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายจ้ะเป็นผู้ชายผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางหลังอะนะ
ผู้ชายก็น้ำหานะครับแม่นบ่แม่
แม่นบ่แม่
แม่น
โอ้
อืม
เนื้อสอง
เลขห้าห้า
แต่ว่า
ผู้ชายนำหาเนื้อสอง
มักมักแต่ว่ากระถาเลขน้ำปูอยู่แต่ว่า แต่มือปูเล่าอัน
จ้า
อันเชิญอันนั้นที่ว่าไปอยู่ในของอันพระอันอย่างเล่านะ
ครับ
ที่เราว่าการหาขากูแหวนที่เพิ่นตีไว้อะ
เออเออ <laughs> เก้า
เลข
เก้าห้าสาม
สามตัว
อันอันนั้นแม่
อ่ะนะ พ่อจำ
แม่
อันนี้แม่กายตี
แม่ ที่เมียนไว้นะที่เมียนไว้นะแม่นละ
ค่ะ
เออ
ในคลิปนะ
ครับ
ใน
ค่ะ
ครับผม
คลิปนะ
อันนั้นว่างหันมันพากันมาซองสั่งพอล้อมว่าเฮ็ดตัวใดให้แม่
ตัวได้แม่เมื่อกี้ในห้อง
พ่อลอมเห็นบ่
เออที่ซองว่างหัน
บ่ได้ยินนำพ่อลอมเว้ย
ห้าเจ็ด
เออพ่อลอมมาหาเจ็ด
อืม
แม่ประเด็นหกเจ็ด
แม่เห็นหกเจ็ด
อืม
แม่เห็นห้าหก
อ๋อ โอเค
อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่ที่ซื้อตื้มมือว่านี่ตื้มมือไม่ตื้ม
อืม
แม่เห็นน้ำมันรัดมานี่เพิ่นซุ่มให้เบิ่งแม่เห็น
หาเจ็ด ตื้มหาเจ็ดแล้วค่อยปัดเอาเนื้อมาให้นะ
ห้าหก
อืม ที่ที่ซื้อตัวได้เกาะซื้อเติมอ่ะ
หาเจ็ดเจ็ดหายนะจ๊ะ
อ๋อ
โอ้เด็กอืมดังแล้วครับดัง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 
อืมอยู่ซองอยู่ซองอยู่สางก็ว่ามันหาเจ็ดเลย
อืม
แอดมินก็นั่งอยู่สางน่ะ
ที่แน่อยู่สั่งก็คือ ห้าเจ็ดเนาะ
จ้า
อืม
อืม
มันเข้ากันหลายสำนักอยู่ก็เลยแต่ว่าก็เบิ่งก็เบิ่งนี่ล่ะตามแอดมินเบิ่งอยู่เรื่อยๆนี่แหละแล้วกัน
ครับ
ที่เพิ่นไปส่งว่านนี่เด้อันปูอิหยังชุดขาวกับผู้หญิงบอกอิหยังมาโต้มาเต้นั่นน่ะ
โอ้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  <laughs> ไปอยู่ทางทางกุดจับคุณครับ
ประจักษ์
จ้า
เออเออประจักษ์จริงประอำเภออำเภอประจักษ์ อืมอืมก็ตัวเดียวกันนี่แหละ
ว่า จ้ามันสิเป็นจังใดซั่นดอกแต่ว่าก็เว้าตามความฝันเนาะ
อืม ครับผม
ฝันจ้า
อืมเอาเอา ก็ตอนนี้แอดมินก็อยู่สร้างแล้วครับก็
อ่านชื่อเพิ่นนะ
บ่
อืมอยู่สร้าง
ค่ะอันนี้ก็เป็นเสียงของคุณรจนาแสงรวมเนาะค่ะเนาะแอดมิน
โอ้
สัมผัสเพิ่น
ออก
ร่วมสร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับทีมงานมหาเฮงพาม่วนเนาะ
จ้า
ครับผม
คุณรจนาแสงรวมห้าร้อยบาท แล้วก็คุณวาไลกะม่นจันเทผ้าสองร้อยบาท
อ่า
เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางเอาไปให้พอจำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้แอดมินอยู่ที่
ครับผม
ที่ที่บ่อละค่ะแม่
อยู่อยู่หน้าบ่อครับ
จ้า
เดี๋ยวค่อยไปเมืองคลิปเฮาเนาะ
อยู่หน้าบ่อเอา
สาธุสาธุสาธุนำค่ะ
อ่าผม
สาธุสาธุสุข
ค่ะ
<laughs>
ให้สุขให้มาดีที่ได้เฮ็ดได้สิซอยเพิ่นต่อ
อ่า
โอ
ไป
ครับผม
้ยังวะ
ที่เนี่ยฟันมาด้วยฟันมาด้วยครับบาดเด
เอาฟันมาแน่ค่ะคุณ <laughs> คุณรจนา
ซื้อซื้อเออ
เจ็ดหา
โอ้สาธุ
เจ็ด ห้าอืม
เจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชม
อ่าล่าง บนเจ็ดหานี่เขาต้องเป็นล่างมันว่าหาสามนี่สิเป็นบน
อ๋อ
เจ็ดห้าคิดว่าจะเป็นล่าง
แม่น
ห้าสามเป็นบน
จ้า
โอ้คือคือว่ามักตัวนี้เนาะห้าสามบนเนาะ
จ้าเพราะว่า เพิ่นน่ะอยู่เทิงๆแหมอันพญานาคอยู่เทิงอยู่เทิงๆหลังคาเฮือนเพิ่นพุ่นเนาะ
โอ้ครับ
เฮือนหลังนั้น
อืม
อันเฮือนหลังนั้นน่ะฝันยามใด ขอแต่ว่าฝันเกี่ยวเฮือนหลังนั้นเฮือนเพิ่นหลังนั้นน่ะมันเหียงมันนี่คือออกโตดเห็นไหม
โอ้คือ
เอื้อยจังเทื่อว่ามึงเด้อมึงเด้อก็ฝันงวดนี้น่ะ ฝันเฮือนอันนี้อีกแล้วเอื้อยจังซี่ มันสิออกตัวนี้แต่เบิ่งเด้อมันสิออกห้าสามกูสิมาซื้อเบิ่งมันก็ออกอีหลี
อืม ครับผม
จ้าฝันยามใดมันก็ออกนะ
โอ้คัน
แต่ว่าทางนี้บ่รู้ทั้งงวดนี้สิเป็นแบบใดนะ
<laughs> เออก็เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางเท่านั้นละเออ
อืม เป็นเพียงแนวทางเนาะ
บ่บ่ได้กันหลายโต อ่า
อืม
แต่ว่าก็ติดตามมาตลอดซื้อเลขปูมาเอาถือถือมือนึงเหมือนเมื่อกี้นี่ <laughs> ว่า
เออ
พอได้ใช้
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
เอาครับครับ
ฮักงวดฮักงบกบนี่อันเก่าแต่ว่างวดนี้คิดว่าต้องได้แน่นอน
อืมหิวถุงเนี่ยสองถุงหมดเนาะ
สองถุงคุณเต้
เออแต่ละมือนี่คือสิจับเอาเงินตลอดอยู่บ่ส่งเนาะ
จ้า
<laughs> กอบกวยเอาบ่ส่งมือ
จ้า ธุ
เออเอาเอาขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งแบ่งกัน เอฟ ซี เนาะอ่าแบ่งปันเอฟ
จ้าจ้าจ้า
ซีนำกันให้มีโชคมีลาภไปนำกันล่ะครับ อ่า
เอฟ ซี ก็โศกมานั่นผู้ขาก็โศกมานำกันได้เฮ็ดทานนำกันอีก
ครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามคลิปเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เบิ่งตลอดจ้าเบิ่งตลอด
ค่ะยังบ่ทันได้ลงจะฝ่าเมืองทันได้ฮอดอยู่กำลังถ่ายอยู่
<laughs> เดี๋ยวผมสิลงให้ดอกซองสร้างก็ก็สิลงให้ครับ
ค่ะ
อ่า
จ้าจ้า
เอา
ค่ะขอบคุณ
จ้า
ครับผม
หลายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเสียงอ่าสัมภาษณ์นะครับเนาะ FC สายบุญครับเพิ่นโอนเงินมาทำบุญอ่าร่วมสร้างนะครับเฮ็ดสร้างเอ่อบูรณะสร้างเนาะอ่าเพิ่นก็ฝันดีครับเพิ่นเลยอยากบอกต่ออ่า FC ที่เขามารับชมรับฟังครับเพิ่นฝันเป็นได้เงินได้ทองคือหยังเนี่ยครับเพิ่นฝันเพิ่นก็มักเพิ่นว่าเพิ่นก็ฟันมาให้ครับอ่าล่างเจ็ดห้าครับอ่าบนห้าสามครับอ่าเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันโชคลาภหาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังหามักเลขโตน้ำเพิ่นนี่ก็ลงทุนจักหน่อยครับอ่าลงทุนไว้จักหน่อยพอได้เฮน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยครับเด้ออ่าขอที่เขามารับชมรับฟังครับ กดไลค์กดแชร์ครับส่องมหาเฮงพาม่วนครับ เอาขอบคุณหลายๆครับอ่าอย่าลืมนะครับเพิ่นฝันดีครับเพิ่นฝันดีครับ ได้หิวเนื้อเพิ่นเด้อครับ เด้ออาจอาจสิมาของเพิ่นก็เป็นไปได้ครับ อาจสิมาของเพิ่นก็เป็นไปได้บ่มีหยังแน่นอนครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ